แต่งตาเจ้าสาวอิสลาม จะแต่งให้ปั้วปัง แต่งยังไง ตามมาดูเลยจ้า เริ่มต้นจากการใส่คอนแทคเลนส์วันนี้พี่แอลเลือกสี grey นะ ตามด้วยอายแชโดว์ครีมสี copper ของ Laura Mercier ทาให้เต็มเปลือกตาบนและขอบตาล่าง ค่อยๆเกลี่ยให้ฟุ้งกระจาย แล้ววันนี้พี่แอลก็เลือกใช้ Huda Beauty Rose Gold Eyeshadow Palette ซึ่งเป็น Eyeshadow ที่ชอบมาก ใช้สี Sandalwood และสีโกโก้ในการสร้างบล็อกตา และใช้สี Black Truffle จิกหางตาเพื่อทำให้สีตาดูคมขึ้น หลังจากนั้นก็ใช้สีเบจทาทับเปลือกตาอีกที ค่อยๆเกลี่ยให้ฟุ้งกระจายอย่างนุ่มละมุน ตามด้วยเขียนขอบตาล่างและเขียนอินไลเนอร์ ด้วยดินสอเขียนขอบตาของ Cosluxe แล้ววันนี้พี่แอลก็ได้เลือกตาข่ายติดตาสองชั้นเพื่อสร้างชั้นตาให้โตขึ้น ค่อยๆดัดขนตาให้ได้สักสามจังหวะ ใช้มัสคาร่าค่อยๆปัดทั้งข้างบนและข้างล่าง ใช้ขนตาแบบหนาระดับกลางแต่ของงอนๆสะพรึงหน่อย และเขียนอายไลเนอร์ซ้ำไปอีกทีหนึ่งเพื่อให้เส้นตามันดูชัดขึ้น ขอหางยาวๆนิดหนึ่งนะจ๊ะ ตัดขนตาล่างเป็นสามช่อแล้วค่อยๆติดอย่างบรรจง เพียงเท่านี้คุณก็ได้แต่งตาแบบเจ้าสาวอิสลามแบบปั้วปังอลังเวอร์แล้วจ้า